สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตรา เจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วน หรือพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ นะครับ เจ้าคุณพัฒน์นะครับ กับ สมณศักดิ์ใหม่นะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ ปัจจุบันนะครับ อายุ หนึ่งร้อย ปีแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็อาจจะนะครับเรียกยังไม่นะครับสนิทปากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าท่านเพิ่งได้รับนะครับ สมณศักดิ์นะครับเพื่อนๆนะครับนะครับ วัตถุมงคลนะครับของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิดนะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ แต่เป็นที่สอดแสวงหาของนักสะสมนะครับ ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับ เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงนะครับ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมาศึกษานะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรือโทรโดยตรงนี่นะครับ ก็จะสะดวกในวันหยุดนะครับเพื่อนๆนะครับ หรือถ้าติดต่อแอดมินนะครับลำบากนะครับ ติดต่อแล้วไม่ได้รับความสะดวกนะครับ ก็นี่เลยนะครับ Facebook Fanpage นะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ เข้าไปกด Follow กันเยอะๆนะครับเพื่อนๆครับ ที่ Facebook Fanpage ก็จะมีนะครับแอดมินรอตอบคำถามนะครับพร้อมกับการซื้อขายในปกตินะครับพร้อมกับมีข้อมูลเยอะแยะมากมายนะครับที่เป็นประโยชน์นะครับนี่นะครับ เข้าไปติดตามกันได้นะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าแอดมินนี่ค่อนข้างที่จะงานเยอะนะครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้คนติดตามก็เกือบ สี่พัน แล้วนะครับนะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมาพบกับมีดสวยๆนะครับ เริ่มกันเลยนะครับกับมีดนี่นะครับพระป่าสามัคคีนะครับพระป่าสามัคคีปีหกสองนะครับ ด้ามขาวๆนี้เป็นด้ามงานะครับเพื่อนๆนะครับ ด้ามงาแท้ๆนะครับนะครับ ใบเหล็กน้ำพีนะครับเพื่อนๆนะครับฝักนี่เป็นไม้พยุงนะครับ นะครับสำหรับรุ่นนี้นี่แทบจะเป็นตำนานไปเลยนะครับหายไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ใครที่ได้ไปเนี่ยส่วนใหญ่ เขาจะเก็บเงียบกันเลยนะครับเท่าที่ผมรู้นะครับ แล้วเล่มนี้นี่ผ่านมือผมเป็นเล่มที่สองเท่านั้นนะครับผมเคยได้มาเล่มหนึ่งก็คือเป็น ด้ามไม้ฝักไม้พยุงนะครับแต่ด้ามงาฝักไม้พยุงแบบนี้นี่ เป็นนะครับเล่มแรกเลยนะครับที่ได้มานะครับ เล่มนี้นี่ตอก หมายเลขสองนะครับ จำนวนการสร้างนี่ ผมขอไม่พูดนะครับเพื่อนๆเพราะว่าข้อมูลผมยังไม่ได้มานะครับมัน จะผิดไปนะครับเอาเป็นว่าสร้างน้อยนะครับ สร้างน้อยหายากนะครับ นะครับ จะมีซองเดิมอยู่อยู่นะครับแต่ว่าเล่มนี้ไม่มีเท่านั้นเองนะครับผมเคยเจออยู่นะครับคนที่เขามีนะครับ แล้วก็ผ่านมือผมเล่มนี้เล่มที่สองนะครับ เป็นมีดวาระพิเศษของวัดนะครับ นะครับใครที่ชอบของ นะครับพิเศษพิเศษนะครับหายากๆนะครับจำนวนการสร้างน้อยๆนี่นะครับ เชิญเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เพิ่งได้มานะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับเพื่อนๆนะครับต่อไปก็จะเป็นนี่เลยนะครับมาอีกเล่มแล้วนะครับ พญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกปีหกหนึ่ง นะครับ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับมีเท่าไหร่ก็ปิดนะครับราคาสูงแค่ไหนก็ฟิตสู้นะครับเพราะว่าคำว่าราคาสูงนี่ เมื่อเปรียบเทียบกับ นะครับจำนวนเงินที่บอกว่าราคาสูงเนี่ย เป็นจำนวนเงินที่น้อยมากนะครับสำหรับคนที่เขาอยากได้นะครับเพราะว่าเงินจำนวนนั้นน่ะหาตอนไหนก็ได้นะครับแต่มีด นะครับ รุ่นนี้ นะครับจำนวนการสร้างห้าร้อยสามสิบสามเล่ม หายากมากนะครับ ลองไปดูที่ไหนก็ได้นะครับ ตามกลุ่ม Facebook ต่างๆนะครับ ราคาสูงมากนะครับเปิดแบบไม่ขายกันเลยทีเดียว นะครับ อย่างผมเนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะครับดังนั้นจะมีการ นะครับทักมาขายให้หรืออะไรนี่บ่อยๆนะครับเพราะว่าผมนี่ตะดูแท้ว่าผมโอนทันทีนะครับไม่ยึกยักไม่ลีลา นะครับ ดังนั้นใครก็อยากจะซื้อขายกับผมนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นของ อ่าที่เขามาขายให้นี่ราคามันจะเบานะครับทำให้ผมมีมุมไปต่อนะครับ ดังนั้นใครที่มองหาอยู่นะครับผมบอกเลยว่าถ้าเจอแล้วนะครับอย่ามัวแต่บอกมันแพง นะครับอย่าลืมนะครับว่าหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยท่านได้รับสมณศักดิ์แล้วนะครับ ผมคุยกับลูกศิษย์วัดที่เป็นคนที่ยก ยก นี่นะครับ เวลามีพิธีอะไรก็จะยกบาตรน้ำมนต์หรือเป็นคนที่หลวงพ่อจะใช้ไปเอาไปหยิบนู่นหยิบนี่นะครับคุยกันวันนี้นะครับเขาบอกเลยว่า พอท่านได้ เป็นท่านเจ้าคุณแล้วเนี่ย มีดก็จะสร้างยากขึ้นนะครับใครที่มาขอสร้างก็จะไม่ให้สร้างแล้วนะครับก็จะเป็นในนามของวัดเลยแล้วตอนนี้อย่างเหรียญก็ล่าสุดก็คือเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นี่ที่ค่ายอื่นเนี่ยเขารู้กันก่อนหน้านั้นว่าจะมีการจัดสร้างเหรียญนะครับ เขาทำบล็อกทำอะไรมีการสั่งจองเรียบร้อยตั้งแต่ ตั้งแต่ยังไม่มีการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการนะครับคือพวกนี้เขารู้วงในเขารู้กันหมดแล้วนะครับ นะครับแล้วทีนี้ก็หน้าหงายกัน กันทั้งหมดนะครับเพราะว่ากรรมการวัด ลงมติแล้วไม่ยอมนะครับก็คือวัดจะสร้างเอง นะครับดังนั้น รอของวัดนะครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์รอของวัดเท่านั้นนะครับค่ายอื่นจะสร้างดียังไงอะไรยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ไปเช่าหาได้ผมผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะครับแต่ ก็แค่อยากจะ แนะนำว่าเพื่อนๆจะเล่นแบบ ที่วัดสร้างเองหรือนายทุนสร้างเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆไปหาดูได้นะครับ แล้วยอดจองวันเดียวเต็มหมดผมไม่ได้แม้แต่เหรียญเดียวนะครับผมรอ เหรียญออกมาแล้วผมก็ซื้อบวกเก็บไว้นะครับเพราะผม ไม่ถนัดเหรียญอยู่แล้วผมก็จะเก็บไว้เหรียญสองเหรียญเท่านั้น นะครับผมถนัดในเรื่องของมีดนี่นะครับใครเทขายมาผมรับหมดนะครับเพราะว่าวัตถุมงคลมีดหมอของหลวงพ่อนี่ถือว่าเป็นสุดยอดวัตถุมงคลนะครับอันดับหนึ่งของท่านเลยนะครับ แล้วประสบการณ์เยอะแยะมากมายจริงๆนะครับที่ไม่ต้องเอามาโฆษณาชวนเชื่อนะครับ เพื่อนๆที่ได้ไปนี่เขาโทรมาคุยกับผมเขาขอบคุณ ประมาณว่าแบบขอบคุณมากที่แบ่งปันมีดให้นะครับผมเจอประสบการณ์แบบนู้นแบบนี้เขาเล่าให้ฟังนี่ เยอะนะครับจนผมนี่จำได้ไปหมดนะครับเพื่อนๆโดยเฉพาะรุ่นพญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกแบบนี้นี่ นะครับ ผมบูชาอยู่แล้วผมมีอยู่คู่นึงนะครับ หนึ่งจุดห้า กับ สองจุดห้า ผมไม่ปล่อยเลยนะครับดังนั้นที่ผมเอามาแบ่งปันนี่คือ ผมมีเกินที่ผมเก็บนะครับ อะไรก็ตามที่ผม นะครับเอามาแบ่งปันนี่คือผมมีอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ไม่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะมีกำลังในการเก็บแบบนั้นได้นะครับผมจึงเลือกเก็บในแบบรุ่นที่ผมชอบนะครับ รุ่นที่ผมเก็บจริงๆเก็บไว้ใช้เลยก็จะมีรุ่นสร้างหอฉันนะครับแล้วก็พญาเหล็กอาถรรพ์นี่แหละครับ นะครับ ประสบการณ์เยอะแยะจริงๆครับเพื่อนๆรุ่นนี้นะครับ เล่าขานกันไม่รู้จบนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับเขาบอกเลยว่ามีดจะสร้างน้อยสร้างยากและต่อไปเนี่ย มีดจะราคาสูงตอนนี้ผมทักถามนี่น้องบอกว่าผมน้องเขามีแบ่งให้ชุดสุดท้ายนะครับสำหรับมีดวัด แล้วต่อไปนี่พอวัดเปิดนี่เขาจะยอดที่ที่เขาได้มาเนี่ยเขาต้องไปกระจายให้กับ พรรคพวกเขาแล้วก็ศูนย์นะครับที่หน้าวัดอะไรพวกนี้ด้วยครับดังนั้นผมจะไม่ได้จะไม่ได้ยอดดังนั้นนี่รอบนี้นี่ผมได้ยอดของมีดวัดนี่นะครับปีหกสี่ นะครับ ต่อโคตรพัดร้อยนะครับ นะครับ มีแท้ๆจากวัดนะครับ ก็คือผมได้ยอดมาจำนวนหนึ่งนะครับ นะครับ ประมาณสักสี่สิบห้าสิบเล่มนะครับเพื่อนๆ และผมก็ไม่รีบด้วยนะครับ ใครทักมาผมปล่อยให้ในราคาแบ่งปันนะ นะครับ แต่ถ้ามัน มันยังไม่หมด มัน มันติดมืออยู่สักพักหนึ่งแล้ว ราคา อ่า เขา มันถีบตัวขึ้นไปสูงนี่ ผมก็จะเปิดตามนั้นนะ ผมบอกเลย ดังนั้นช่วงนี้นี่รีบทักผมมานะครับ จะได้ราคาเดิม นะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่า หมดมือผมชุดนี้ผมก็ต้องไป ต้องเข้าใจนะครับ การตลาดผมต้องไปรับเข้าในราคาที่มันสูง ดังนั้นผมก็ต้อง มีมุมที่ผมออกในอีก อีกราคาหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ราคาเดิมนะครับ นี่ต้องเข้าใจครับ ผมไม่ได้เป็นคนกำหนดราคา นะครับ ตลาดหรือความต้องการของลูกค้าเท่านั้นนะครับ เป็นตัวกำหนด นะครับเพื่อนๆ อันนี้คือ อ่า คลิปนี้มีดจะเดิมๆไม่เยอะนะครับ แต่เราจะคุยกันในเรื่องในคงสาระ แบบนี้นะครับ ว่าตอนนี้ นะครับ ควรจะเก็บก็คือมีด นะครับของหลวงพ่อนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปมันจะหายากนะครับ อย่าง นี่นะครับ ราคายังไม่สูงนะครับ รอบนี้ แต่เหลือเล่มเดียวนะในคลิปนี้นะครับ แล้วก็สาริกานี่มีอยู่นิดหน่อย เพราะว่าผมตัดมาค่อนข้างที่เยอะ แล้วก็แบ่งได้ตลอดนะครับ มีคนทักถามเช่าเยอะ เพราะว่า สาริกาเนี่ย นี่เลยครับของหายาก เพราะว่า สร้างยากสร้างน้อยนะครับ จะมาชุดหนึ่งก็ สองสามร้อย เล่ม แล้วก็จะหายไปแบบยาวๆเลยนะครับ แล้วโผล่มาอีกทีก็นู่นแหละกลางปีอะไรประมาณนั้น ซึ่งหนึ่งปีเนี่ย จะมีไม่กี่เล่ม ดังนั้น นะครับ คน คนถึงได้หากันเยอะแล้วก็ราคาสูงครับ เห็นเล็กๆแบบนี้นะครับ พกสะดวกด้วยนะครับ ใส่เข้าไปในกระเป๋า หายไปเลยนะครับ ไม่เหมือนอย่าง สองจุดห้า เงี้ย ใส่เข้าไปในกระเป๋าเสื้ออย่างเงี้ย มันจะล้นออกมานะครับ มีโอกาสที่เวลาเราก้มเนี่ย มัน มันจะหลุดออกมานะครับ จะหายนะครับ แต่สาริกานี่จะอยู่ในกระเป๋าแล้วก็เอาผ้าเช็ดหน้า ทับเข้าไปอีกทีนึง รับรองไม่ ไม่ร่วงนะครับเพื่อนๆนะครับ ของหายากนะครับเพื่อนๆ นี่เลยนะครับ วาระพิเศษทั้งคู่นะครับ นะครับ ได้รับการยอมรับกันมานานแล้วนะครับ ใครมีใครโชว์นี่คือฮาตลอดนะครับ รุ่นนี้นะครับ ครับ เวลาผมได้มา สามสี่ เล่มนะครับ ไม่ค่อยมีใคร ทักหานะ แต่ เหมือนเราเจ้าของครับ พอมาปั๊บหายปั๊บ ชอบทักมาตอนที่ไม่มีของนะครับ เออ ก็แปลกเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า แล้วก็จะมี ให้หาอีกคู่หนึ่ง ผมไม่รู้ว่าพี่คนนั้น อ่า จะดูหรือเปล่า ถ้าดูแล้วผม <laughs> เดี๋ยวก็โทรมานะครับ จองไว้อีกนะครับ ใครทักก่อนผมให้ก่อนนะ นะครับผม นะครับ มีด นะครับ ปีหกสี่ ใบสวยงามมากนะครับ รุ่นนี้นะครับ เก็บได้เก็บเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า หลวงพ่อท่านได้เป็นเจ้าคุณแล้วนี่ อะไรๆก็จะยากขึ้นนะผมบอกเลยแค่นั้นเองนะครับคลิปนี้ก็จะเน้นนะครับ เกี่ยวกับ นี่ครับทัศนคติในการสะสมนะครับว่าจะไปทิศทางแบบไหนนะครับ พวกเหรียญนี่มันมีเกลื่อนนะครับเพื่อนๆเลือกเล่นเอานะครับอย่างผมผมเล่นลึกๆนะครับไข่ปลาปีสามห้านะครับข้างกนกปีสามห้า แล้วก็พวกรูปหล่อปีลึกๆทั้งหลายนะครับเหรียญล้อแม็กอะไรพวกนี้แล้วก็มาเป็น นี่เลยนะครับ เสมาแปดรอบนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ หอฉันเนี่ยนะครับเก็บเลยนะครับตอนตอนนี้ หอฉันไปไกลแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตะกรุดมหาลาภหรือเหรียญนี่นะครับมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับเพื่อนๆเปลี่ยนมือกัน แบบ สูงขึ้นไปสองเท่าจากที่นะครับใครที่ได้ไปจากผมในราคา นั้นนะครับถ้าบอกว่าว่าไม่เบื่อแล้วนี่เอามาเอามาเลยนะครับทักมาได้ครับผมซื้อนะครับผมให้กำไรด้วยนะครับตอนนี้หายากมากแล้วก็แพงด้วยนะครับ ดังนั้นนี่ นะครับใครที่มีรักษาไว้เลยนะครับเก็บไว้ครับกอดไว้แน่นๆนะครับเพื่อนๆนะครับ รุ่นสร้างหอฉันนี่ประสบการณ์นี่ดีจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดเป็นเหรียญหรือตะกรุดมหาลาภเนี่ยนะครับขอให้ไหว้รับนะครับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเรานะครับคลิปนี้ก็ขอบารมีของ เจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโมนะครับ จงปรักษานะครับและดลบันดาลเพื่อนนะครับมีความสุขความเจริญนะครับด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่าง ทั้งทางโลกทั้งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่ปฏิภาณเถิดครับผม สาธุครับผม